โอ
โอ้ยานเงินเสีย
้
เงินหนักเงินได้ตอนนี้เงินสดเต็มกระเป๋าเอเล่เลยตอนนี้
ผู้บ่พ่อตั้งหัวหน้าประกาศว่าหมอลำมารับตังค์ผู้ใดรับเงินก่อนหมู่
ผู้ใด
มีบึงนี่เหรอ
ไม่เลย เดี๋ยวนี้เงินบ่ไปฝากธนาคารเลย
เป็นหยัง
สั่งกิโลฝากเอา
โอ้สั่งกิโลฝากเอา
ปกติเคียงมันจะมีเคียงนับเป็นบ่
แมนยังนับยังนับ
เราไปฝากเงินแล้วว่าโอ้ยบ่ต้องให้เคียงนับดอกสั่งกิโลเอาซะแล้วว่าเงินเราหลายแฮง
เงินละหลายแห่งอันนี้หลี
เออ
บอกว่าอ่านพ่อผมสิบวชน้องวันที่เก้าเด้อโอ๊ยวันที่แปดพอจะไปตุลาพอจะไปโอนทีอีกแปลงหนึ่ง
เออ
แม่นอีหลีได้เนี่ย
เราจะไปซื้อที่
พอวึงมาอยู่นี่ตั้งแต่ปีแรกจนฮอดปีนี้เจ็ดฤดูกาลพอวึงได้บ้านแล้วก็ได้ได้หน้าหลายธงเลย
เออ โอ
โอ้
สวรรค์สวรรค์
นะครับหัวหน้าบอยเฮาผ้าหาเงินนะครับสร้างฝันอีหลีนะครับรวยกับมารวยตอนแก่เนาะพอเจ้า
อ่า เมรัดพ่อโก้ไปใส่ไม่ยรัด
ที่แม่ครัวเข้าไปใส่นี่
เมรัดก็พ่อโก้ มูเจ้าอยู่ใส่เดี๋ยวนี้มาแม่ออกมาแม่ เราอยู่ในเฮียนเรานั่นแหละ
มามามาอีหลาเข้ามาหอดแล้วหาหมองนางเลยเขาโต๊ะเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อ้ายเขามานั่งถาแล้วอีแม่เขามานั่งถาแล้วนะครับครูบาอาจารย์เขามานั่งถาเบิดทุกคนแล้วรอสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยปกติแล้วสมาชิกเขาต้องนั่งถาผู้ใหญ่เด้
เออ
นะครับมาหอดแล้วเขาต้องเว้าหาหมองนางอย่าให้ผู้ใหญ่เพื่อนนั่งถานะครับมาเลยมาเลยนะครับได้ยินเสียงนี่แล้วเว้าถาผู้เว้าถาก็จะเบิดคำเว้าเด้อานักเตือ
เออ
<laughs> อ่ะเอามาพี่น้องครับ
โอ้ยไม่ได้วิ่งใส่เราเลยแม่มาหอดเว้ย
เอาที่
ว้าสิโธเออใส่เนี่ยเปิด ดูแลแล้วเนี่ยโอ้ยนั่นเห็นบ่เอ
เจ้าคือแขก
อ
วี ไอ พี เดี๋ยวพอคอยถามเนี่ย
ใส่เนี่ยเปิดแล้วว่าเจเอาหยังเปิดแล้วว่า แขวแขวเอาแขวเปิด
อ่า
ยายบึงเพิ่นให้แขวเปิด เพิ่นเอาแขวเปิด
แขวเปิดยังไงแล้วว่าไม่แขว
งัดงัดหุ่นเราสิใส่บักเค็งๆเลยเด้โบกเค็งนึงเลยเด้
เออบอกแกปีปีไก่แล้วก็เมาเด้ปีไก่แล้วกินเหล้าแล้วกินเบียร์ซาเอาปีไก่ปี <laughs> กินเบียร์แล้วเมาเบียร์
เออ
เออเต้นหน้าห้านมื้อนี้หัวหน้าสิพาเฮาเต้นหน้าห้านหน่อยนักหน่อยนะเจ๊สิเห็นบอยสิใช่ไปเต้นหน้าห้านนี่
ว้ายว่าธรรมดาปีกายนี่เขาจะตีเต้นเลยล่ะค่ะ ง่อยถังเลยล่ะค่ะ
เออ
เออ
นะครับ เอาเอินกันออกมาพี่น้องเข้ามาหอดแล้วหาหมองนางเลยนะครับพอเราจะมีพิธีการกล่าวเปิดงานก่อนนะครับโดยหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับสิเชิญผู้หลักผู้ใหญ่พ่ออีแม่เฮานะครับครูบาอาจารย์ขึ้นเทิงเวทีนะครับขึ้นมากล่าววัตถุประสงค์พร้อมกับเปิดงานพร้อมกับอวยพรให้หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับผู้ลังคนกับพระท่านในอวยพรวันเกิด
ค่ะ
เออนะครับพร้อมกับให้หัวหน้า